Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ 30 ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย 1000%
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์ค่ะ วันนี้นะคะนำเสนอรถเข้าใหม่ค่ะ MINI Cooper S Countryman High Trim ค่ะ F60 คันนี้เรียกได้ว่าขายดิบขายดีใน Breyton Sure มาก ๆ เลยนะคะ แล้วในสต็อกเนี่ยก็ไม่เหลือแล้วนะคะ มีคันนี้แหละค่ะที่มาใหม่ค่ะ เป็น body สีเทาดำสีค่อนข้างสวยเลยค่ะ ตัวท็อปสุดในรุ่นเลยนะคะ ปี 2020 จดทะเบียน 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 79,000 กิโลนะคะ กับราคาสุดพิเศษวันนี้ค่ะ 1,189,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับออปชันนะคะ คันนี้เขาก็จะมีการตกแต่งเป็นแบบโครเมียมทั้งหมดเลยนะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ไฟหน้าเป็นตัว LED มีไฟตัดหมอกด้านล่างมาให้ด้วย พร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าเนี่ย 4 จุดค่ะ ล้อแม็กอัลลอยขนาด 18 นิ้วนะคะ สีดำเงา และด้านข้างนะคะ เขาก็มาพร้อมกับระบบ Blind Spot ค่ะ ได้กุญแจเป็นระบบ Keyless Entry ด้วยนะคะ เข้าออกแบบสะดวกสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันเลยค่ะ interior ภายในห้องโดยสารโทนสีดำค่ะ เบาะเนี่ยเขาก็จะมี 2 หนังนะคะ เป็นหนังแท้แล้วก็หนัง Alcantara เบาะสามารถปรับไฟฟ้าได้แล้วนะคะสำหรับตัว High Trim พวงมาลัย multifunction นะคะ ดีไซน์แบบวงกลมทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกด Adaptive Cruise Control นะคะ หรือว่าควบคุม Entertainment ต่างๆนะคะ Paddle Shift หลังพวงมาลัยก็มีมาให้ค่ะ ในส่วนของชุดมาตรวัดเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ จะไม่ใช่แบบเข็มไมล์แล้วค่ะ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ 79,193 กิโลเท่านั้นนะคะ ใช้งานมาไม่เยอะค่ะ ระบบ Heads Up Display มีมาให้ค่ะ ในส่วนของหน้าจอกลางดีไซน์วงกลมแบบน่ารักมาก ๆ เป็นเอกลักษณ์ของมินิเลยนะคะ เวลาถ่ายรูปเนี่ยรู้เลย MINI Cooper นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ไฟ Ambient Light ตกแต่งมีมาให้นะคะ อันนี้เขาก็จะสามารถปรับเฉดสีตามโหมดการขับขี่ของเขาได้หมดเลยนะคะ จอเป็นจอแบบใหม่ touch screen ได้ด้วยนะคะ ขนาด 8.8 นิ้วค่ะ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะ ในส่วนของแอร์ปรับอากาศแบบออโต้นะคะ ปรับแยกอิสระได้ซ้ายขวาค่ะ ปุ่ม Push Start นะคะ จะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโหมดการขับขี่เนี่ย3โหมดด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Green โหมด Mid แล้วก็โหมดสปอร์ตนั่นเองค่ะ เกียร์แบบไฟฟ้า Tiptronic 7 speed ค่ะ จอย iDrive ควบคุมหน้าจอ แล้วก็ระบบฟังก์ชัน brake hold มีมาให้ครบเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นที่ใหญ่สุดของ Mini Cooper แล้วนะคะ ก็คือจะนั่งสบายมากๆ ใหญ่กว้าง เพดานสูง พื้นที่นั่งเนี่ยคือใหญ่เลยค่ะสำหรับใครที่แบบเป็นสาวก Mini Cooper แต่ชอบรถคันใหญ่ที่แบบว่านั่งได้ทั้งครอบครัว ก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ตัว High Trim เนี่ยเป็นตัวท็อปด้วยแอร์ด้านหลังเขาก็จะมีแยกมาให้ออปชันเนี่ยไม่มีอะไรที่ตัดออกไปเลยนะคะ แล้วใครที่สนใจคันนี้ราคาออกห้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,590,000 บาทนะคะ แต่วันนี้ประหยัดไปเยอะเลยค่ะ เหลือเพียง 189,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับดีไซน์ท้ายรถเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ ไฟท้าย Union Jack นะคะ เป็นไฟท้ายลายธงชาติอังกฤษค่ะ ปั๊มโลโก้ตรงนี้ Countryman ค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับดีไซน์ของเขา ฝาท้ายก็เปิดปิดแบบระบบไฟฟ้านะคะ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยมีเยอะกว่ารุ่นอื่นนะ คันนี้ก็เรียกได้ว่าที่เก็บสัมภาระค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่เลย สามารถใส่กระเป๋า carry-on ใบใหญ่ๆเนี่ยได้ประมาณ 2 ใบได้เลยนะคะ แล้วก็ยังสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้นะคะ เพราะว่าเบาะแถวหลังเนี่ยสามารถพับได้ค่ะ คันนี้โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สีนี้ก็เป็นสีเดิมไม่ใช่สี wrap นะคะ ออกจากโรงงานยังไงคันนี้เป็นอย่างนั้นเลย รถไม่มีตกแต่งตัดต่อก็ไม่จมน้ำพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้รถสวยคุณภาพ 5 ดาวเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบเครื่องยนต์ Twin Power Turbo 2.0 ลิตรค่ะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 192 แรงม้า 280 นิวตันเมตรเลยนะคะเรียกได้ว่าขับมันขับสนุกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอัตราเร่งของเขา0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเพียงแค่ 7 วินาทีเท่านั้นค่ะ และก็ยังมาพร้อมกับ BSI และ warranty ศูนย์นะคะสิ้นสุดวันที่ 28 เดือน 4 ปี 2026 เลย เรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยสบายใจแน่นอนนะคะ สามารถเข้าศูนย์ MINI Cooper ได้เลยค่ะ ใครที่สนใจคันนี้ย้ำราคาให้อีกทีหนึ่ง1,189,000 บาทนะคะ สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ 082-856-000 หรือว่า add ไลน์ @ADD9999 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์